น่ารักว่าอย่างเงี้ย
ที่ น่ารักน่ารักน่ารักดีน่ารักดี
ที่รักอย่าหาทำนะที่รักอ่ะ
พอแล้วดีกว่า
กระต่ายกับต่ายด็อกแดกด็อกแดกเหรอ
น่ารักอ้าเปล่าอยาก
ทันเดอร์
ไอ้เหี้ยคนสุภาพชิบหายที่ไหนได้สุภาพปน
อะไรเหรอไม่อะไรเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้ต๊อด
เสียงดังซะด้วย
ใกล้อีกนะ
เหมือนเดิม
มาโพไม้เฉยครับ
เอาโพจากตู้เหรอ
ใช่ใช่ครับ
ไม้มือน่าดึงมากเลยนะ
เฮ้ยเราต้องหักห้ามใจไว้
ใช่เราโจรคนดี เราต้องยืนหยัดในที่ตัวเองว่าเราจะเอาแค่โทรศัพท์สีกระป๋องเท่านั้น
แต่กลางวันอ่ะมันมีกลุ่มโจรกลุ่มหนึ่งมึงระวังด้วย
ใช่เหรอ
ขโมยข้าวกูไป
จริงปะเนี่ย
โคตรแค้นเลย ทำทั้งวันเสือกดึงข้าวกูไป
ไม่พูดเหรอ ไม่ที่โดนปล้นอ่ะ
ไปเก็บนั้นก่อนไปเก็บแลนด์มาร์คก่อนเก็บรถ แล้วไปคือไม่ต้องไปเยอะหรอก
ทั้งวันเฮียโดนปล้นไป
ได้เหรอ
เออ
พวกไหนปล้นอ่ะ
ไม้ก๊อฟไม้พู มีดสนับ จำไม่ได้เหมือนกันว่าใคร
ไม้กอล์ฟไม้โพ แม่
เอาข้าวเฮียไป แค้นอย่างแค้นโคตรแค้นเลยจริงๆดึงโทรศัพท์ดึงเงินไม่ว่าดึงข้าวกูไป
เหมือนจะรู้ฮะ นึกไม่ออก
นึกไม่ออกจริง
พักทำไมนะ
นี่ครับ นายครับ
ไอเรื่องที่รักกูบอกว่าเราไปปล้นคนชื่อหมูบินไหมเราไม่ได้ทำเลยนะ
ได้30
เพิ่งหาได้กล่องเลยครับนาย
ไม่เป็นไร
ไม่ออกเลย
เรื่อยๆได้มาก
ออกยาก
ใช่ใช่
ได้
แลบเก็บนะเก็บที่เดิมนะ200ไม้
เดี๋ยวให้นะแลบ
ได้เลย
ไม่ต้องมองไม่ต้องขำไม่ได้เป็นคนเรื่องนั้น
ไม่เขาไม่ได้ทำ
ให้เขาอยู่
เขาไม่ได้ปล้น
บิลลี่เอาไป เขาบอกว่ามากับบุญเรือง
ใครจะไปทำอย่างนั้นวะ
แม่งเห็นสองพี่น้องเราเป็นคนเลว
รู้
เรื่อง
คุณ
แม่งคนดีไม่เคยมีที่ยืน
บอกไว้ก่อนเพราะก็ทำเขาก็แบ่งให้คุณแล้วคุณก็ขโมยไม้ไปหมดเลยคุณไม่แบ่งเขาด้วย ดังนั้นคุณต้องเอา100 แพ็คมาแบ่งกับเขาคนละ50 แพ็คนะ
เขาไม่ได้เอาไปจริงๆสาบาน จริงๆเลย
ฟ้าผ่ามึง
ตายเปล่านะ
โอ้โหดูดิ
เราต้องไป
ตีแม่งเดียวตี ใจเย็นพี่ชาย
เดี๋ยวตีหนึ่งว่างไหม ตีหนึ่งว่างไหม
น้ำไม่ไหลไม่เหรอตีหนึ่งอ่ะ
ไม่อะไรตีหนึ่งว่างหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
จะชวนไปงานศพสามีโฟกอะแต่คุณไม่ว่างไปหรอกเพราะคุณ
ว่างสมิธก็เป็นเพื่อนผมคนหนึ่งนะ แล้วเขาเป็นอะไรอ่ะ
ไม่แต่สมิธเป็นผัวน้อยแรปไม่ใช่หรอ
ใช่หรอ
ใช่ผัวน้อยแรปตายละตอนนี้แรปต้องหาผัวน้อยใหม่นะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยผัวหลวงไปงานศพผัวน้อยไอ้เหี้ยเขาเท่เลย
ทำไมเขาเป็นมะเร็งอ่ะ เขาเป็นโรคเดียวกับพ่อไอ้เรื่องเลยนะ
เฮ้ยยัง
อ๋อยังเหรอ
ยังใกล้เป็นแต่ยัง
เป็นแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยคิดว่าเพื่อนรักกูไอ้เหี้ย
มันก็จะไม่มีผัวน้อยแล้ว
ตีหนึ่งใช่ไหมตีหนึ่งใช่ไหมที่ไหนอ่ะ
ก็เล็งไว้แล้วคนนึง
เฮ้ยใครยิงกันวะ
ตื่นใจช้าตกใจช้านะ
นู่นไงที่ไหนล่ะ
เสียงดังขนาดนี้
ไม่ถึงขั้นเสียงดังหรอ
เอ้ายังแตกหมด
เอ้าเขา วาง
ที่รัก
ไปแถบไปตรงนั้นหรอ
ไปซื้อผ้าปิดปากงานศพ
มันตีไอ้ตู้ตำรวจเรือเจอตัวเลยเหรอขนาดแก๊งตัวเองเหรอ
ตีมอะไร
แล้วตำรวจอาสาป่ะนะผมอยากเป็นว่ะ
ป้าบอกว่าตีมหน้ากากโจร
ผมเป็นตำรวจอาสาผมเป็นตำรวจดีนะเว้ย ถ้านาหนูมาจะผมเป็น
ใช้หน้ากากนี้แหละน่าจะ เข้าสุดละ
ไม่พี่วิลลี่ก็ไม่ต้องใส่หน้ากากเชื่อผม
ไอเรื่องมึงก็ไม่ต้องใส่ดิมึงหน้ากากหีอยู่แล้วนี่ใช่ปะ
ฮะ
หน้ากากอะไรนะ
เขาบอกหน้ากากโจรนะเปล่า
อ๋อ โอเคครับเดี๋ยวว่ากันตีหนึ่งใช่ไหม
ตีหนึ่ง
ใช่
โอเคครับที่ไหนนะ
แต่ว่า
คุณหนิง
มาเป็นชุดกูเลย
ไปงาน
แต่แค่ติดอย่างเดียว ผมแทงผบ ไอ้สัตว์เอ้ย
มันอยู่ตรงเลขอะไรวะ
คนเอารถไปเยอะไหมแถวนั้นนะ
ถึง
ไอ้เกียรติคนตาย
รู้เลยนะ
ถึง
โอเคที่ไหนเนี่ยสรุปจากที่ไหนยังไม่บอก
นี่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อย
เกียรติคนตายนี่
อยากเป็นผมชอบขับรถ
อะไรนะ
มันอยู่ให้เมืองไทยไม่อยู่แล้วพี่ตอนนั้นมันเป็นบีบมันเป็นบทบีบพอดี ไม่ต้องโดน
ไปไหมไปไหมไปไหม
อยู่ไหนอ่ะ
กองทัพเรามาว่ะ ตัวนี้
อะ
กองทัพเรามา
อ๋อกองทัพยันเช้า
เอางี้ที่รักไปถึงที่รักส่งตัวมาให้เขาแล้วกัน
คืนนี้ห้ามแผ่วพูดก่อนเลย
ไปเดี๋ยวทำงานต่อ พี่หลงปะ พี่หลงจะไปทำงานละ
โนเทล
เจอกันค่ะ
พี่หลงอย่าแผ่วพี่หลงอย่าแผ่ว
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทำไร
รอพี่หลงมาดิ
คืนนี้ไม่อยู่เด้อ
ไปไหน
ต้องไปจัดให้นู่นไง
พี่หลงเลย
ไปที่นู่นปะไปที่บ้านนู้นเหรอ
มานี่เลยอ่ะ
ใช่บ้านพี่เหรอ
เออ
โหงานให้เงาเลยดิ
สนุกละ
ครับ
โอ้
ไปละเฮียมีอะไรโทรมา
ได้
เหมือนเดิมนะ ผมรูดคนพี่รูดรถ
มึงอ่ะน่าจะไปรูดรถ
เออไอ้เหี้ย
ไม่ก็พี่จะได้ฝึกฝีมือตัวเอง
กูติดอันสุดท้ายตลอดเลย
เอออันสุดท้ายมันจะหายากหน่อยพี่แต่พี่ต้องค่อยๆนะพี่ห้ามกดค้างอันสุดท้ายมันจะแตกง่าย
เออ
พี่ต้องค่อยๆเว้ยพี่ได้พัฒนาพอพี่รู้จักเอาง่ายๆพอพี่รู้จังหวะแล้วทุกอย่างแม่งง่ายเลย
กูแตกปุ๊บแตกเลยอ่ะ
ยังกดแบบกิ๊กเดียวเลยกิ๊กเดียวเลยอ่ะอย่ากดค้างอันสุดท้ายอ่ะต้องแบบกิ๊กเดียวเลยอ่ะแล้วค่อยดูเอา
ไม่แตกเลยอ่ะ
แต่ก็แตกเลยเหรอ โอ้โห
โอ้โหแต่ว่าน้ำดีนะเรียกตรงแล้ว
ไอ้ใช่ปะ เอ๊ะ
ไอ้เหี้ยตรงนี้ตลกมาไว้ด้วยสัตว์ แล้วกูจะรู้ไม่แล้วกูจะรู้ไหมว่าแต่รถมันไหน
นี่เดี๋ยวถามว่าเลยนม พนม พนมครับพนมอยู่ไหม พนมอยู่ไหม พนมอยู่ไหมครับ
เดี๋ยวบอกแม่ผมเอาไปตั้งไว้เฉยเพื่อกิน
คุกเข่าให้ผมดูหน่อยได้ไหมครับผมขออนุญาตนิดนึงพอดีว่าผมมีของที่อยากได้อะแต่ผมไม่เอาอย่างอื่นนะ ครับ ไม่ทำไม่ทำ พี่หลงคันนี้มันไม่มีอะไรพี่ พี่เชื่อผมดิ ใช่เหรอได้
ตำรวจ
สวยกา
มาแล้ว
กูมีตั๋วเงินแดงด้วย ไปไปไป ไปทุกที่ไป
ทำอะไรดิมันไม่เห็นดิ
เออใช่ใช่
มีอะไรอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
มันเห็นมันมีจุดขึ้นว่างานรถนะครับ
จุดชื่อว่างานรถ
ไม่เข้าไปถามข้างในเหรอครับ
ไม่ทำไปถามคนข้างในแล้วเออ
ตามอยู่ดีอะไร
เฮ้ยกูขายเพชรออกแล้วว่ะ
ใครซื้อวะ
ไม่รู้พี่เนี่ยตังเข้ามา30,000
มันมีชื่อคนซื้อไม่ใช่เหรอซ้ายมือ
ไม่ได้ดูอะดิน่าจะซื้อตอนผมรีประเทศแน่เลย ถ้างั้นมันก็ต้องขึ้นว่าบวก30,000ถูกป่ะทางขวาล่างอะถูกป่ะ เอาผมไปอันนี้ก่อนที่เก็บตัวกันแดงก่อนตอนนี้ ข้างบนแลนด์มาร์ค
ดีนะออกทัน
กูกดให้เฟลได้เสียงไปเลย เมื่อกี้ขึ้น2แล้ว
ขึ้นสองแล้ว แต่เมื่อกี้แม่งถอยเอารถถอยออกหมดเลยนะเราไปทีอะ
เออ
นี่จานดมจานดมนี่
เฮียเดี๋ยวผมติดต่อไปแป๊บนึงไปดูของก่อน
เบิกก่อนเลยพี่
โอเคครับ
เฮียไปก่อนเลย
อาจารย์โดมเป็นไงบ้างครับ
ตกกูแล้วดิช่วงเนี้ยหิว
ใช่เหรอ
หายเลย เยอะทำมาหาแดกหน่อยแล้ววะ
โอ้แต่พี่บางขนไปต้องขนเยอะเลยอะ อุ้ย ชาลีเล่นดิครับชาลีเล่น แต่อยู่กับเล่นกับยูมีป่ะ อืม ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเราเหงาอะ เออเหมือนได้เปิดเพลงอ๋อเข้าตอนกลางคืนมั้งครับ ก็เลยว่า <laughs> บางทีก็ไม่ค่อยได้เปิดอะไรแบบนี้ เอานะคิดมาก แต่เจอวิลเลียมไปปวดหัวเลย
หน้าตาเขาฉ่ำมากเลยนะ
โอ้โหร้องไห้เลยโอ้ยโมไว้ทำเอง ไว้ทำเองโอ้ไว้ต่อยจนเลือดมิดหลอดเลย
ว่าไง
เฮียมีอะไรจะโชว์ให้ดูแป๊บนึง กินข้าวกินน้ำก่อน เฮียพร้อมจะดูยัง
พร้อมแล้ว
แป๊บนึงเตรียมใจไว้ดี
อาวุธปะวะอ๋อแล้วแต่มึงอาวุธแล้ววะอะ
ๆเฮ้ยเจรีมาแล้วปะเฮียดู ได้เฮียมาแล้ว
ว่าไงครับ
อ่ะที่รักนี่นะ
มายืนข้างกัน
ที่รัก
แป๊บนึงนะเฮีย
เขินน่ะ
อ่ะ
แป๊บนึงนะที่รัก
ฮะ
แป๊บนึง
จะเขาเอาเพลงก่อน
โอเคเดี๋ยวพร้อม
ที่รักโคตรดี เขาเขิน
เดี๋ยวนะที่รักเดี๋ยวเฮียไม่ว่าง พร้อมยัง ไปก่อน
อ่ะมา
หนึ่ง
ขำวะคือไม่มีอะไรเล่นแล้วอ่ะ
หนึ่งสอง พอยังที่รัก
ได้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 
น่ารักว่าอย่างเงี้ย
ที่ น่ารักน่ารักน่ารักดีน่ารักดี
ที่รักจะหาทำนะที่รักอ่ะ
พอแล้วดีกว่า
กระต่ายกับต่ายด็อกแดกด็อกแดกเหรอ
น่ารักอ้าเปล่าที่รัก
ทันเดอร์
ที่รักเชื่อหนูทำ
เดี๋ยวนะ
สุดยอด ด็อกแดกเนาะทั้งคู่ กระต่ายกับเต่า
ทันเดอร์ โอ้ยเขา
แม่
ได้นำทันได้นำทันได้น
ประเทศจะรีนะ
ำครับคิดถึงจังเลย
อันนี้จะพักเลยเปล่าเลยพักเลยปะครับ
ยังค่ะยังค่ะเดี๋ยวหนูไป ขายอีกรอบหนึ่ง
อ๋อคือรีเสร็จแล้วมาขายอีกรอบใช่ไหม
ใช่แล้วก็พักเลยครับ
โดดรอเดี๋ยวมังโก
อย่าหาทำด้วย
น่ารักจ้า
ได้แล้วเหรอหนูเอาท่ามาน่ะ
น่ารัก น่ารัก น่ารักน่ารักน่ารัก หนูทำอะไรก็น่ารักหมดแหละ
เดี๋ยว
ไปกันหลักก่อนไหมไปเก็บรถกันปะไปไป
ได้ค่ะไปทันเดอร์
เฮ้ยนี่ครับจริงไหมเฮ้ย
เฮียลืมมันไปเถอะ
ชีวิต รักแดกรักแดกอะ
ใช่น้องว่า6 โมงเช้า
ถ้าคุณไม่ลากไว้
อ่านฮะ
ช่วงนี้ติดท่าม้า
ว่าไงครับ
ค่ะ
เอ้ยเขาจะพักเลยปะเนี่ย
ยาวๆครับนายท่าน
อ๋อเดี๋ยวทันเดอร์อยู่อ่ะเดี๋ยวนะผมจะเข้ามาดึกๆอีกรอบหนึ่ง
ได้ครับผมว่าจะไปซ้อมต่อย
ถามต่อยที่ใครอะ
อีกประเทศนึงครับ
อ๋อ
ลืม
ที่ไหนอะ
เอ่อ
ที่ไหน
กำลังคิดอยู่ครับว่าจะไปที่ไหนดี
พี่ลิงก็ไปนะ
ในหญิงไปประเทศไหนครับ
ฮิโล
มันต้องสอบหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ค่ะ
ฮิโลสอบค่ะ
อ๋อ
เอาไปนว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ได้
เดี๋ยวไปซ้อมด้วย
เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่เก่งแล้วผมจะปกป้องนายท่านได้ไง
ได้ เดี๋ยวคุยพร้อมกันเลย
ได้ครับ
โอเค มัน โอเค
ผมไปก่อนครับนายท่าน
โอเคครับเจอกันคลาสสิก ดูแลตัวเองด้วยนะครับอาจจะเข้ามาช้า
ครับ
ถ้าออกก็บอกด้วย
ได้เลย
เดี๋ยวถ้าเข้ามาทันก็จะนั่นนะไปไหม
ไม่น่าทันนะไม่น่าทันนะ
ครับ
ค่ะ
ดูแลตัวเองด้วย
ค่ะ
พี่ถึงนะ
เจอกันค่ะ
ครับจุ๊บครับ ครับซอ
ฮะเห็น
ว่าไงครับ
ด้วยเหรอคะ
โอ้ยบังเอิญ ซ้อมตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
นะคะเนี่ย
เจอกันครับซอประเทศเปิด
กลิ่นหวานๆมาค่ะ
อ๋อ
นี้ใช่
ใครอะมึงใครเนี่ยเฮ้ยปลอมตัวเป็นแก๊งซอกูเหรอ อ๋อหยอกเพื่อน
สวัสดีค่ะคุณหมอ
โอ้ย
ดูแลโทนี่เสร็จแล้วดูแลสุขภาพมารีบ้างได้ไหมคะ
วันนี้เป็นอะไรคะ
หนูเมื่อกี้ชอบกูมันจูบพี่อะ
ใจค่ะ
น้อย ใครอ่ะ
ชอบกูมันจูบพี่
เฮ้ย
ไอ้เดี๋ยวดิ
จ้าไปละเดี๋ยวเข้ามาถ้ามาทัน สาวเจอประเทศเปิดครับสายหน่อย เชิญครับ ที่จะรู้ว่าเธอเป็นใคร โอ้ย
เอาเฮียหนึ่งบัตร
โดดเปล่าหรือจะรอทีเดียวไปดิ ชวนสกอตไปด้วยแป๊บนึงเดี๋ยวรอก่อนโอเคเจอสนุนนอก
อะไรอยู่ไหนอ่ะ